สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พบกับเบียร์เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เบียร์ก็มีรถยอดฮิตยอดนิยมนะครับเป็นรถ พี พี วี ในค่ายของนิสสันนะครับมาให้ชมวันนี้มีมาให้หมดสามคันนะครับคือจะบอกว่าทางโชว์รูมของผมเนี่ยนะครับมีรถรุ่นนี้ทุกสีเลยแต่วันนี้มีมาให้ชมสามสีนะครับเป็นสีน้ำตาลสีบรอนซ์เงินแล้วก็เป็นสีเทานะครับต้องบอกที่มาที่ไปของรถ พี พี วี รุ่นนี้ก่อนนะครับเป็น NISSAN TERRA นะครับมีทั้งขับสองแล้วก็ขับสี่นะครับเป็นตัว วี แอล ตัวท็อปสุดนะครับ เป็นรถของผู้บริหารปลดระวางจากบริษัทแม่ของเราเองนะครับก็คือบริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยเลยนะครับ วันนี้ราคารถเซฟจากป้ายแดงประมาณ หกแสน กว่าบาทนะครับเดี๋ยวเบียร์พาไปชมของแต่ละคันว่าขับสองกับขับสี่แตกต่างกันแบบไหนแล้วก็ราคาจะน่าใช้มากแค่ไหนครับเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยครับเดี๋ยวมาดูรายละเอียดตั้งแต่ตัวด้านหน้าของเจ้า NISSAN TERRA เลยนะครับคันนี้ต้องบอกก่อนว่านะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดสาม ตัว วี แอล เป็นตัวท็อปสุดในการขับเคลื่อนสองล้อนะครับด้านหน้าของเขานะครับ ตั้งแต่ตัวไฟด้านหน้านะครับจะเป็นแบบว่าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับคือตัวนี้เป็นเดิมๆของเขาเลยนะครับก็ดูแบบว่าสปอร์ตสปอร์ตนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับจะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับในส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยครับถ้าเกิดเป็นของนิสสันเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยแทบจะทุกรุ่นนะครับ เป็นทรงลักษณะคล้ายๆกับเป็นตัว V Motion นะครับในส่วนของตัวโลโก้ด้านหน้า มีการฝังกล้องมาให้นะครับ ตัวนี้จะมีกล้องสามร้อยหกสิบนะครับสามร้อยหกสิบองศานี่คือเป็นกล้องรอบคันเลยนะครับในส่วนของตัวด้านหน้าก็ดูแบบว่าดุดุดันๆนะครับสไตล์นิสสันก็รู้อยู่แล้วครับตั้งแต่เริ่มต้น รุ่นแรกๆขึ้นมาเนี่ยคือสไตล์แบบว่าจะดุดุอึดๆทนๆนะครับในส่วนของตัวขับสองนะครับ ไล่มาเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนตัวล้อแม็กเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดแบบ two-tone นะครับสองสีนะครับสีดำกับหน้าเงานะครับ นะครับเป็นแม็กขอบสิบแปดอ่านะครับ สมรรถนะเหมาะกับรถ พี พี วี เลย มาในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับแล้วก็ใต้กระจกมีฝังด้วยกล้องนะครับรอบข้างนะครับออปชั่นของเขาให้มามีพร้อมกับแบบว่าเป็นแบบมุมอับสายตามาด้วยนะครับเวลารถอยู่ข้างๆที่เรามองไม่เห็นอะไรแบบนี้จะมีเสียงเตือนแล้วก็มีไฟกระพริบตรงกระจกมองข้างซึ่งช่วยในการขับขี่ปลอดภัยยิ่งขึ้นถือว่าออปชั่นเขาให้มาก็ค่อนข้างโอเคนะครับในสำหรับเจ้า NISSAN TERRA คันนี้ มาดูในส่วนของตัวมือเปิดประตูครับ จะเป็นสีโครเมียมนะครับมาพร้อมกับตัวปุ่มบล็อกและปลดล็อกนะครับโดยที่เป็นตัวกุญแจ keyless ที่ติดอยู่ที่ตัวนะครับ ไล่มาเรื่อยๆเลยนะครับในส่วนของตัวด้านท้ายรถ ตัวนี้เป็นตัวขับสองเป็น standard เดิมโรงงานจะไม่ได้มีชุดแต่งหรือยังไม่ได้มีสปอยเลอร์อะไรมาให้นะครับไฟท้ายด้านหลังก็จะเป็นในส่วนของตัว แอล อี ดี ด้านหลังนะครับระบบความปลอดภัยนะครับในการถอยนะครับก็จะมีตัว parking sensor มีมาให้ทั้งสี่จุดพร้อมครบเซตนะครับ อ่า ในส่วนของตัวถังโครงสร้างบอกเลยว่ารถที่มาจำหน่ายนะครับเป็นรถผู้บริหารปลดระวางตัวถังโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับเรามีใบรับประกันตัวถังจากบริษัทแม่ออกให้ด้วยนะครับว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำหรือตัดต่อน้ำท่วมใดๆมาทั้งสิ้นในเล่มจะเป็นรถมือเดียวลำดับเดียวนะครับชัดเจนแน่นอนเดี๋ยวเบียร์พาไปชมในส่วนของตัวออปชั่นภายในครับว่า NISSAN TERRA จะมีออปชั่นอะไรที่น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปชมในส่วนของตัวภายในเจ้า NISSAN TERRA นะครับเริ่มตั้งแต่ในส่วนของตัวพวงมาลัยเลยพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบว่าหุ้มหนังมาให้นะ standard เดิมๆโรงงานนะครับ มีระบบความปลอดภัยนะครับถุงลมนิรภัยรอบคันมีมาให้ถึงหกจุดเลยนะครับมีระบบนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction ปรับเรื่องตัวเครื่องเล่นนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอเรือนไมล์นะครับสามารถปรับได้ที่ตัวพวงมาลัยด้านซ้ายเลยส่วนตัวด้านขวานะครับจะเป็นระบบตัวส่วนของตัวล็อกความเร็ว control นั่นเองนะครับแต่ตัวนี้ยังไม่ได้เป็น adaptive นะครับก็คือยังเป็น cruise control สามารถล็อกความเร็วไปต่างจังหวัดขับสะดวกสบายเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับไล่ลงมาเรื่อยๆเลยครับตั้งแต่ในส่วนตัวหน้าจอนะครับ จอ Kenwood อ่าเป็นหน้าจอกิน Kenwood เดิมๆโรงงานนะครับที่เขาแบบว่าเป็นซัพพลายเออร์นะครับจากนิสสันเลยนะครับไล่ลงมาอีกนะครับจะเป็นในส่วนของตัวแอร์นะครับที่เป็นแอร์ Duo แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเป็นแอร์ auto นะครับสามารถปรับได้เลยซ้ายขวาเนี่ยคนผู้ขับขี่หรือว่าจะเป็นฝั่งผู้นั่งผู้โดยสารเนี่ยสามารถแยกอุณหภูมิเลยว่าร้อนหนาวเย็นเลือกตามใจชอบได้เลยนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างเกียร์นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว เกียร์ออโต้ที่สามารถเล่นโหมด manual ได้นะครับสามารถเล่นแบบว่าบวกลบได้นะครับตัวนี้มีให้ถึงเจ็ด speed นะครับเครื่องยนต์ดีเซล และเป็นเครื่องยนต์ สองพันสามร้อย ซีซี อัตราเร่งอัตราทดเกียร์แน่นอนจริงๆอยู่แล้วนะครับสำหรับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวไปชมในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารด้านท้ายกันบ้างว่าจะนั่งสะดวกสบายมากแค่ไหนนะครับไปเลยครับมาชมในส่วนของตัวแถวสองของผู้โดยสารของ NISSAN TERRA นะครับ การนั่งของแถวสองบอกเลยว่า ระยะนะครับ ขาศีรษะ พื้นที่เหลือๆผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับนั่งได้สะดวกสบายนะครับและอย่างตัวเบาะเนี่ยนุ่มปรับแบบว่า feeling เดียวกับแบบว่าเพื่อนผมนั่งโซฟาเลยถ้ามองอย่างนี้อาจจะชันนิดนึงแต่ตัวนี้ อ่านะครับปรับได้ประมาณนี้เลยเดี๋ยวปรับให้ดูนะครับเนี่ยอ่ะประมาณนี้คือแบบนั่งสะดวกสบายเลยอย่างนี้นะครับไม่ต้องกลัวว่าแถวที่สองแถวที่สามจะร้อนหรือว่าจะอะไรยังไงนะครับ TERRA ออกแบบแอร์สามแถวมาให้เลยนี่แถวที่สองแถวที่สามมีครบหมดนะครับเนื่องด้วยว่าเป็นรถ พี พี วี รถสไตล์ครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะครับ TERRA ก็ มีตัวนี้มาให้ด้วยนะครับเป็นจอมอนิเตอร์นะครับดูหนังฟังเพลงเหมาะสำหรับสไตล์ครอบครัวนะครับเป็นจอมอนิเตอร์สามารถคือแบบเพลิดเพลินได้เลยในการขับขี่ในการเดินทาง นะครับแอร์มีให้ครบสามารถปรับได้แถวที่สามก็สามารถปรับได้หมดนะครับ โอเคนะครับในส่วนตัวเบาะแถวที่สองเนี่ยถ้าเกิดว่ามีผู้โดยสารแถวที่สามนั่งนะครับ สามารถพับแบบสะดวกสบายได้มากหนึ่งนะครับสามารถปรับไปที่ตรงนี้ปรับพับเด้งได้เลยหรือจะมีในส่วนของตัวกดสวิตช์นะครับแค่กดปุ๊บก็พับได้เลย นะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับแถวที่สามก็จะลงได้ง่ายๆเลยนะครับในส่วนของตัวแถวที่สามก็สามารถแบบนั่งได้นะครับนั่งได้จริงไหมนั่งได้จริงนะครับบอกเลย ถ้าเกิดว่าสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบอย่างเงี้ยครับ นั่งได้แต่ถ้าเกิดว่าสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยเข่าจะชันขึ้นมานิดนึงก็จะอึดอัดนิดหน่อยนะครับแต่นั่งได้จริงนะครับผมก็สำหรับในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารของ NISSAN TERRA ผมมองดูแล้วโดยรวมเนี่ยก็ถือว่า โอเคในระดับหนึ่งนะครับใช้งานได้ค่อนข้างที่จะแบบ ไม่แออัดนะเพราะแอร์อะไรมีครบไม่ต้องกลัวร้อนนะครับ เดี๋ยวพาไปชมในส่วนตัวเครื่องยนต์ครับว่าหน้าตาเป็นแบบไหนเดี๋ยวไปชมเลยครับเครื่องยนต์ของ NISSAN TERRA นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สองจุดสาม คือ สองพันสามร้อย ซีซีนะครับเป็นตัว twin turbo ก็คือเป็นเทอร์โบคู่นั่นเองนะครับแรงม้าหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับบอกเลยว่าเวลาเร่งเวลาเหยียบไปต่างจังหวัดขับแบบไม่เหนื่อยเลยแบบอัตราเร่งนี่คือแบบเหยียบปุ๊บนี่รอบมาแบบว่าจัดมากนะครับในส่วนตัวโครงสร้างบอกเลยว่ารถคันนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มยังไงนะครับเริ่มตั้งแต่ในส่วนของตัวหัวน็อตเลยนะครับยึดฝากระโปรงเนี่ยน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับไม่เคยผ่านประแจการขันออกมาทำสีใดทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้มข้างนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆทุกอย่างอยู่ครบตัวเครื่องนะครับไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะครับคือพูดง่ายๆว่าสภาพไม่ต่างจากป้ายแดงเลยคันนี้นะครับ ก็ในส่วนของบริษัทของเรานะครับหรือโชว์รูมของเราเนี่ยออกใบรับประกันตัวถังให้ด้วยนะครับสบายใจได้นะครับลูกค้าใช้รถไปอย่างสบายใจแล้วที่คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนในปี สองพันสิบเก้า นะครับ warranty เดิมจากศูนย์นิสสันเนี่ยสามปีหรือแสนกิโลเนี่ยยังมีเหลืออยู่ประมาณ หลักเดือนประมาณพูดง่ายหลักเดือนเจ็ดเดือนถึงแปดเดือนนะครับแต่ว่าถ้า โชว์รูมของเบียร์นะครับนิสสันเอ็มเพอเรอร์นะครับเราแถม Extend Warranty เพิ่มเติมอีกหนึ่งปีไปเลยสบายใจได้นะครับเท่ากับว่าซื้อรถจากโชว์รูมของเบียร์รับรถออกไปรับประกันอีกประมาณปีกว่าๆประมาณ สิบห้าถึงสิบหก เดือนนะครับมีปัญหาเข้าสู่นิสสันได้ทั่วประเทศสำหรับราคาจำหน่ายของในส่วนตัวขับสองล้อ วี แอล ท็อปสุดราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะครับผ่อนตกประมาณหมื่นกลางๆก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับทักหรือโทรเข้ามาหาเบียร์ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หก นะครับเบียร์ยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดสั่นกระดิ่งในช่องของเบียร์ให้ด้วยเพื่อไม่พลาดรถดีๆนะครับยังไงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ